จากคู่เดือด โดยทีวีซีน สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ทฤษฎีสหวงศ์จากทาสรัก โดยละครไทย สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ศรรามเทพพิทักษ์จากเงาพราย โดยทีวีซีน สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ณเดชน์ คูกิมิยะจากเกมร้ายเกมรัก โดยละครไทย สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ภาคิน คำวิไลศักดิ์จากเรือนแพ โดย Exact and Scenario สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า
รางวัลดารานำชายดีเด่นได้แก่ จากละครเรื่องเรือนแพ โดยบริษัท Exact and Scenario โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์
คำวิไลศักดิ์จากเรือนแพ โดย Exact and Scenario สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณโตโน่ครับ
และต้องขอเชิญกล่าวความในใจสักเล็กน้อยนะคะ
เชิญครับ
ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่ ที่ทำให้มีผมนะครับ ขอบคุณ คุณแม่นะครับที่อดทนเลี้ยงผม ขอบคุณคุณพ่อที่สอนมวยให้ผมแล้วให้ผมได้มาใช้ในเรื่องนี้ ขอบคุณผู้กำกับมากๆครับ ขอบคุณแฟนคลับมากๆครับ
โตโน่นี่ถือว่าเป็นลูกกตัญญูตัวจริงนะฮะ น่ารักมากนะครับแล้วก็เหมาะกับเราแล้วนะฮะเอาละครับพี่ตาครับเชิญนะครับต่อไปนะฮะเป็นรางวัลดารานำหญิงดีเด่นนะครับมีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
อารยาเอฮาเกตจากดอกส้มสายทอง โดยบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณจากทาสรัก โดยละครไทย สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม อุรัสยาสเปอร์บันจากเกมร้ายเกมรัก โดยละครไทย สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ราศีบาเลนซิเอกาจากรอยมาร โดยทีวีซีน สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม พัชราภาชัยเชื้อจากคู่แค้นแสนรัก โดยโพลิพัสเอนเตอร์เทนเมนต์ สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ด
รางวัลดารานำหญิงดีเด่นได้แก่ ดอกส้มสีทองครับอารยาเอฮาเกตครับจากแคสไทยเทเลวิชั่นช่องสามครับ
เอฮาเกตจากดอกส้มสีทอง โดยบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
แลกกับสิ่งที่ฟ้าต้องการ หยุดด่าฉันสักทีได้แล้ว